รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะการถึงพร้อมด้วยการทำความดีเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่รายการของเรานั้นมักจะนำเสนอผ่านพระเดชพระคุณเจ้าหลายๆรูปนะคะในฐานะของท่านเจ้าอาวาสดังนั้นนะคะเราจึงจะมีโอกาสที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของการสนทนาธรรมกับท่านตลอดจนพรอันประเสริฐซึ่งก็เป็นช่วงหนึ่งของรายการแต่ว่าก่อนจะถึงช่วงสำคัญช่วงนั้นค่ะมีอีกหลายช่วงที่รายการจะนำเสนอตอนนี้เราเริ่มต้นกันเรื่องใดนั้นติดตามค่ะ การร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการทำบุญก่อสร้างถาวรวัตถุสิ่งใดก็ตามของวัดเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่จะเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีในการสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาผ่านถาวรวัตถุเหล่านี้
ท่านผู้ชมคะจังหวัดราชบุรีเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติและทางศาสนาที่มีผู้แสวงบุญเดินทางมาท่องเที่ยวและทำบุญเป็นจำนวนมากและในวันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีที่ทางรายการได้นำเสนอเมื่อตอนที่แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามพร้อมทั้งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่ประชาชนเคารพนับถือพากันมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภและประสบความสำเร็จอย่างมากมายความโดดเด่นของวัดเมื่อท่านเดินทางมาถึงท่านจะได้เห็นพระราหูองค์ใหญ่อ้าปากกว้างท่านสามารถเดินเข้าไปในปากพระราหูลอดท้องช้างทองช้างเงินเป็นการสะเดาะเคราะห์ขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไหว้พระประจำวันเกิดองค์ใหญ่ที่งดงามแล้วเดินทางต่อไปยังยอดเขาจะพบกับความสวยงามของธรรมชาติของขุนเขาและอุโบสถที่ตั้งโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลและเมื่อลงมาด้านล่างไหว้พระขอพรขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านยังสามารถทำบุญให้อาหารเป็นทานต่อชีวิตแก่วัวที่พิการตาบอดและขาขาดที่ทางวัดได้ไถ่ชีวิตและนำมาเลี้ยงไว้นับว่าได้บุญกุศลอย่างมากและขณะนี้ทางวัดได้กำหนดจัดงานเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยเนื้อทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้าง สิบ เมตรสูง สิบสอง เมตรในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระครูสังฆรักษ์อำนาจ โสภณปัญโญเจ้าอาวาสวัดเขากรวดพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดได้ฝากข่าวสารเพื่อเป็นสะพานบุญเชิญชวนท่านผู้ชมรายการตลอดจนผู้ที่ทราบข้อมูลข่าวสารได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพร อาตมาพระครูสังฆรักษ์อำนาจโสภณปัญโย เจ้าอาวาส วัดเขากวดในรูปปัจจุบันเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพระครูพิพิธธรรมานุยุตหลวงพ่อประชุมมติธรรมโมก็มี นิมิตบางสิ่งบางอย่างให้ ในการให้อาตมา มาสร้างมาทำองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แล้วก็วันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในอารามวัดเขากวดที่ญาติโยมเข้ามาหาเข้ามากราบเข้ามาไหว้ ในอารามวัดเขากวดก็มี องค์พี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมา แล้วก็องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน องค์ราหูบารมีองค์ปางจักรพรรดิปางเปิดโลกโภคทรัพย์อธิษฐานบารมีที่ปางเปิดโลกทรัพย์ปางเปิดโลก โภคทรัพย์ที่วัดเขากวดแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปหลายคนหลายท่านเหมือนกันโยมแล้วก็ตอนนี้วันที่สามสิบ มกราคม เวลาเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าพิธีบวงสรวง โดยมีคุณโยมสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญเป็นประธานใหญ่แล้วก็คุณโยมพ่อร่างพ่อปู่ตากสินธนพลเจริญเร็วคุณโยมนาเสิร์ชคุณโยมสมศรีดิตลักษณ์แม่ประกอบอนันตกูลคุณโยมณตาทิพย์จงประสิทธิ์ผู้เป็นประธานร่วมกันในการเททองหล่อแล้วก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมที่ศรัทธาในบารมีองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก็ขอเชื้อเชิญนะโยมนะมาร่วมกันสร้าง องค์ใหญ่ไว้ประจำจังหวัดราชบุรีบารมีหลวงปู่ทวด ที่ญาติโยมที่รู้จักและ มีความมักคุ้นการคุ้นเคยกับบารมีหลวงปู่ทวดท่านก็ขอเชิญเชิญในวันเททองรอองค์หลวงปู่ทวดวันที่สามสิบ มกราคมเวลาเททองก็เวลาบ่าย สองโมงหรือสิบสี่ นาฬิกาสิบสี่นาทีโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกันโยมบุญบารมีมาร่วมกันสร้างร่วมกันทำณที่วัดเขากวดจังหวัดราชบุรีของเราโยม อ่าทางนี้บ่งบอก ไอ้ส่วนกระหม่อมบ่งบอกถึงปัญญา ให้มีปัญญา มีสติมีปัญญาตรงนี้ส่วนบ่งบอกถึงปัญญาส่วนกระหม่อมวันนั้นรอห้าชิ้นห้าวาระด้วยกันอันนี้ส่วนดวงตาทั้งสองข้างพร้อมแก้ม ดวงตาสองข้างพร้อมแก้มหน้าตาแจ่มใสดวงตาสว่างไสว ไอ้ตัวนี้ส่วนต้นคอและก็ริมฝีปาก ต้นคอปวดหลังปวดคอปวดหลังปวดเอวปวดคอโยมปะริมฝีปากรอริมฝีปากวาจาดีโยมเจริญพรญาติโยม ตรงที่อาตมายืนอยู่นี้เป็นหัวใจหลวงปู่ทวด แล้วก็ หลวงหัวใจหลวงปู่ทวดนี่โยมที่ญาติโยมมาเที่ยววัดเขากวดแล้วโยมก็จะต้องได้เติมน้ำผึ้ง ลงไปในหัวใจหลวงปู่ทวด น้ำผึ้งนี้บ่งบอกความสุขความสุขสดชื่นความสดใสในชีวิต ให้เราอธิษฐานจิตของตัวตนของเราโยม คุณโยมได้เอาเอาปัจจัยโยมหรือเงินของโยมอธิษฐานแล้วคุณโยมก็ได้เปิด อธิษฐานน้ำผึ้งลงไปในนี้อย่างประตูเงินประตูทองนี้โยมก็เทลงไป ปรารถนาอะไรค่อยๆเทปรารถนาอะไรไปลงไปเรื่อยๆเป็นยาวาสนาของวัดกลางบางแก้วโยมได้ใส่ลงไปในนี้วาสนาจินดาจินดามณีแล้วคุณโยมก็ปรารถนาเลยไปจะเป็นทรัพย์ของคุณโยมหน้าที่การงานของคุณโยมขอมันออกจากใจจริงๆปรารถนาให้ได้มันได้ดังจิตดังใจจริงๆแล้วโยมก็เอาปัจจัยนี้ใส่ลงไปในตู้ นี้เพื่อเอาไปทนุบำรุงดูแลในการสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยกันโยมเพราะว่าต้องขอขอบอกขอบใจที่ญาติโยมมา ให้อาหารวัวหรือซื้ออาหารวัว ให้อาหารวัว วัวพิการตาบอดวัวพิการตาบอดนิยมมาตั้งแต่ ตอนเล็กๆ ตั้งแต่คลอดมานะโยมที่กำลังเลียแขนอาตมาอยู่เนี่ยโยม เล็กๆนี้เขาจะเอาไปฆ่านะโยมเขาจะไปย่างกินกันโยมพอดีอาตมาเจอแล้วก็ เลยขอบิณฑบาตเอาไว้แล้วก็มีวัวขาขาดวัวพิการทั้งสี่ตัวนะโยมอาตมาก็ดูแลอยู่แล้วก็ขออยากให้ญาติโยมมาเที่ยววัดเขากรวดหรือใครได้ดูรายการส่งธรรม ก็ขอเชิญเชิญนะโยมนะเป็นบุญร่วมกันโยมชีวิตเขาชีวิตเราเขาก็มีชีวิตเราก็มีชีวิตการให้อาหาร ร่วมกันโยมแล้วก็ที่วัดมีวัวอีกหลายหลายตัวที่ก็เปลี่ยนมาจากโรงเชือด มีทั้งหมดก็ตกยี่สิบตัวได้โยมก็ขอเชิญเชิญบอกบุญเจริญพรกันให้ญาติโยมผ่านมาราชบุรีแวะวัดเขากรวดโยมมาร่วมกันให้อาหารให้ชีวิตซื้ออาหารให้กับเขาเขาจะได้มีชีวิตอยู่กับพวกเราไปได้อยู่กับชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ โลกใบนี้จะได้อยู่กับพวกเราอย่างมีความสุขก็ขอเจริญพรโยมนะ ก็ขอเจริญพรคติธรรมให้คิดดีทำดี การสร้างสิ่งดีๆให้ความรักความสามัคคี และมาร่วมด้วยช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาความรักความสามัคคีและดูแลพระพุทธศาสนา นี้เป็นสิ่งที่เราจะสมานสามัคคีความดีนี้ดำรงคงไว้ได้ก็ขอเจริญพรโยม และดิถีปีใหม่นี้การต้อนรับปีใหม่ในปีนี้โยมโยมจะสร้างบุญใหญ่สร้างบารมีใหญ่ โยมจะทำบุญต้อนรับตรุษจีนปีนี้ มีแต่ละที่ขอให้คุณโยมสร้างความดีและวันนี้เป็นวันดี ก็ขอให้คุณโยมมีแต่สิ่งดีๆปีใหม่นี้ขอคิดดีทำดีปรารถนาดีความเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตและตัวตนของเราก็ขอเจริญพรความดีๆนี้ไว้นะโยมนะขอเจริญพรโยมความเป็นมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั่วสารทิศขอบารมีหลวงปู่ทวดณอารามวัดเขากรวดนี้เป็นเกราะป้องกันกายเป็นเกราะป้องกันชีวิตการเดินทางไปทั่วสารทิศขอให้ชีวิตปลอดภัยขอบารมีหลวงปู่ทวดคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปความร่ำรวยความมั่งคั่งความมั่งมีสีสุขจงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลอดกาลสาธุสาธุสาธุ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญบารมีบุญใหญ่ต้นปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ด้วยเนื้อทองเหลือง ขนาดหน้าตักกว้าง สิบ เมตร สูง สิบสี่ เมตร วาระแรก ห้า ชิ้นส่วน คือส่วนกระหม่อม ส่วนตาซ้ายขวา ส่วนปาก ส่วนไหล่ขวา และส่วนไหล่ซ้าย ณ มณฑลพิธีวัดเขากรวด ตำบลเกาะพระพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณร เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เชิญคณะสายบุญรับประทานอาหาร เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที เททองนำฤกษ์หล่อชิ้นส่วนหลวงปู่ทวด อย่าพลาด สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดร่วมพิธีเททอง นำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูสังฆรักษ์อำนาจ โสภณปัญโญ เจ้าอาวาสวัดเขากรวด โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หก ห้า
ช่วงเวลาสั้นๆในทุกวันเสาร์แต่มีความหมายค่ะ ความหมายของพวกเราก็คือการได้ทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ให้กับวัดต่างๆ และเราตั้งใจค่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา ผ่านเรื่องราวของรายการดีๆ พบกับรายการส่องธรรมและรัตมณีกังวานไกลได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ